โรงเรียนชุมชนบ้านชนบท สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 วางแผนการดำเนินงานตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 แยกเป็นหัวข้อต่างๆ ดังนี้ การประเมินตนเองในระบบไทยสต็อปโควิด 44 ข้อ โดยผ่านการประเมินทั้ง 44 ข้อ ตั้งแต่วันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 การสำรวจข้อมูลการฉีดวัคซีนของครูและบุคลากร ได้รับวัคซีนครบ 2 เข็ม คิดเป็นร้อยละ 64.44 ได้รับวัคซีน 1 เข็ม คิดเป็นร้อยละ 22.22 ยังไม่ได้รับวัคซีน คิดเป็นร้อยละ 13.33 การสำรวจข้อมูลการฉีดวัคซีนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับวัคซีนครบ 2 เข็ม คิดเป็นร้อยละ 67.21 ได้รับวัคซีน 1 เข็ม คิดเป็นร้อยละ 18.03 ยังไม่ได้รับวัคซีน คิดเป็นร้อยละ 14.75 การสำรวจข้อมูลการฉีดวัคซีนของผู้ปกครองนักเรียน ได้รับวัคซีนแล้วคิดเป็นร้อยละ 44.25 ยังไม่ได้รับวัคซีนคิดเป็นร้อยละ 55.75 การจัดเตรียมสถานที่แยกกักตัวในโรงเรียนแบ่งออกเป็น สถานที่เข้าเรียนปกติ Safety Zone Quarantine Zone Isolation สถานที่แยกกักตัวในโรงเรียนสำหรับผู้ที่มีผลตรวจเป็นบวก มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุ โดยเริ่มจากการจัดเตรียมจุดคัดกรองและอุปกรณ์ตรวจวัดอุณหภูมิ ประเมินความเสี่ยง แยกกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มไม่เสี่ยง กลุ่มไม่เสี่ยงเข้าเรียนปกติในจุด Safe Zone กลุ่มเสี่ยงต้องดำเนินการตรวจ ATK ดูผลตรวจ หากผลเป็นลบ ให้อยู่ใน Quarantine Zone หากผลตรวจเป็นบวก ให้พักคอยที่ Isolation เพื่อติดต่อโรงพยาบาลมารับตัวและแจ้งผู้ปกครอง การทำงานแบบ Small Bubble จัดการเรียนการสอนให้นักเรียนนั่งอยู่ประจำห้องเรียนของตนเอง และคุณครูผลัดเปลี่ยนเข้ามาสอนในระดับประถมศึกษา การจัดการเรียนการสอนในระดับอนุบาล 1-3 จัดครูอยู่ดูแลนักเรียนประจำชั้น การรับประทานอาหาร จัดทำข้าวกล่องแยกภาชนะ เช่น ช้อน แก้วน้ำ และผ้าเช็ดมือ ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม มอบหมายครูประจำชั้น ทำความสะอาดจุดสัมผัสร่วม เช่น ลูกบิด มือจับประตู ราวบันได โต๊ะ เก้าอี้ ทุก2 ชั่วโมง จัดทำจุดคัดกรองและอ่างล้างมืออย่างเพียงพอ ตามทางเดินและอาคารเรียน ประชาสัมพันธ์การติดตั้งโปรแกรมไทยชนะ เพื่อประเมินความเสี่ยงจำแนกตามเขตพื้นที่การระบาด มีการจัดเตรียมชุดตรวจ ATK ครู นักเรียน และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง เชิญวิทยากรจากโรงพยาบาลมาให้ความรู้ในการตรวจ ATK ปฏิบัติตามมาตรการ DMHTTA อย่างเคร่งครัด ประชาสัมพันธ์การปฏิบัติตามมาตรการ D Distancing เว้นระยะระหว่างบุคคล หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับผู้อื่น M Mask Wearing สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา H Hand Washing ล้างมือบ่อยๆ จัดให้มีจุดบริการเจลล้างมืออย่างทั่วถึงและเพียงพอ T Temperature ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าใช้บริการ เพื่อคัดกรองผู้ใช้บริการที่อาจไม่สบาย T Testing ตรวจหาเชื้อโควิด-19 A Application ติดตั้งและใช้แอปพลิเคชันไทยชนะและหมอชนะ ก่อนเข้าออกสถานที่ทุกครั้ง จัดทำแบบบันทึกไทม์ไลน์ เพื่อให้ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา เขียนบันทึกของตนเองทุกวัน ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ